ทั้ง Home Quarantine และ Self Quarantine ก็ดีเนี่ย main หลักเลยคือสังเกตอาการตัวเองนะครับ ก่อนอื่นเราต้องมาเข้าใจความหมายของคำว่า quarantine ก่อนนะครับ quarantine หรือคำว่ากักกันนะครับใช้กับผู้สัมผัสโรคที่ยังไม่มีอาการนะฮะวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อสังเกตอาการเริ่มป่วยของผู้สัมผัสโรคคนนั้นนะครับมันจะมีคำว่า Home Quarantine แล้วก็ Self Quarantine นะครับ Home Quarantine เราจะใช้กับผู้สัมผัสโรคเสี่ยงสูงนะครับส่วน Self Quarantine เราจะใช้กับผู้สัมผัสโรคเสี่ยงต่ำสำหรับความแตกต่างระหว่าง Home Quarantine กับ Self Quarantine ก็คือว่า Home Quarantine เนี่ยใช้กับผู้ป่วยสัมผัสเสี่ยงสูงซึ่งเขามีโอกาสที่จะรับเชื้อจากผู้ป่วยโควิด -19 ได้แก่กลุ่มคนที่สัมผัสสารคัดหลั่งของผู้ป่วยโรคโควิดระยะห่าง 1 เมตรนานกว่า 5 นาทีโดยที่ไม่ใส่เครื่องป้องกันหรือเป็นผู้ที่อยู่บริเวณเดียวกับผู้ป่วยโรคโควิดในระยะห่าง 1 เมตรเป็นเวลา 15 นาทีในสถานที่ปิดที่ไม่มีการถ่ายเท สำหรับ Self Quarantine นะฮะเป็นผู้สัมผัสโรคเสี่ยงต่ำนะครับวันนี้ก็สามารถที่จะไปโรงเรียนได้ไปทำงานได้นะครับโดยที่ระหว่างที่ไปมีกิจกรรมดังกล่าวนอกบ้านเนี่ย ต้องใส่หน้ากากมีระยะห่างแล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะครับ ทั้ง Home Quarantine และ Self Quarantine ก็ดีเนี่ย main หลักเลยคือสังเกตอาการตัวเองนะครับ นอกจากสังเกตอาการตัวเองแล้วเนี่ยก็ต้องสังเกตอาการคนในบ้านด้วยว่าถ้าคนในบ้านมีอาการมีไข้มีอาการระบบทางเดินหายใจจมูกไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่ได้รับรสเนี่ยก็ต้องรีบพามาโรงพยาบาลนะครับ